เต็มอิ่มให้ถึงใจ ถึงไหนก็ถึงกัน ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง
ครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับโอ้โหนี่บรรยากาศครับเพลิดเพลินจำเริญใจมากที่นี่เขามาตกปลากันก็เป็นที่พักผ่อนนะครับแถวนี้ท่านผู้ชมอาจจะเอ๊ะตรงไหนมันทะเลเหมือนกันเลยครับแถวนี้บรรยากาศดีมากครับแม่กลองครับแน่นอนที่สุดเลยครับแถวนี้เรามาบ่อยมากแต่น้อยครั้งครับเราจะได้เห็นมุมกว้างๆอย่างนี้นะครับปากอ่าวเลยอย่างนี้เลยแจ่มมากครับวันนี้ครับเรามาเรื่องราวของวัตถุดิบผมเชื่อว่าทุกท่านต้องรู้จักแน่นอน หลายๆคนชอบอาหารทะเลไม่ต้องไม่พลาดครับเมนูนี้นั่นคือเรื่องราวของหอย หอยอะไรหอยเชลล์ ตรงส่วนที่มันมีชื่อว่า ครีบหอยเชลล์ <laughs> งงเปล่าแน่นอนครับผมก็งงหน้าตาเป็นไงมันอยู่ตรงไหนครีบหอยเชลล์มันคืออะไรเขาทำกันยังไงแล้วมันหน้าตามันอร่อยมันเป็นยังไง ไปดูเลยดีกว่า ครับท่านผู้ชมครับผมว่าวัตถุดิบของเราในวันนี้ครับเจ้าครีบหอยเชลล์นี่ถือว่าเป็นวัตถุดิบที่แฝงตัวแบบเนียนๆครับอยู่ในหอยเชลล์ที่เรากินแต่เราไม่รู้มาก่อนเลยว่าเขามีครีบอยู่ในตัวเขาด้วยฉะนั้นวันนี้ตรงไหนที่เขาเรียกว่าครีบหอยเชลล์คำตอบอยู่ตรงหน้าเราแล้วครับ สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับขออนุญาตแนะนำเลยครับนี่คุณบอยครับเป็นเจ้าของโรงแหละต้องใช้คำนี้เลยนะครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผมครับ ครับ
ผมมาเรื่องราวนี้ครับเรื่องราวของหอยเชลล์
ครับ
ครับบอกท่านผู้ชมว่าทุกคนเคยกินทุกคนเคยเห็นหอยเชลล์แหละ
ครับ
แต่อันหนึ่งที่ผมยังสงสัยอยู่ครีบหอยเชลล์
อ๋อครีบหอยเชลล์ครับ <chuckles> เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะครับเข้าใจง่ายดีครับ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 ก็อันนี้เป็นหอยเชลล์นะครับก็นี่ตัวหอยเชลล์นะครับ
นี่แหละประเด็น ได้ครับได้ครับ ขออนุญาตครับเชิญครับเชิญครับ ครับ
ก็คือเราจะทำการแกะฝานะครับเอาเนื้อมันออกมา
ครับ
เวลาเปิดออกมาเนี่ยชายรอบๆนี่ครับที่เรียกว่าครีบหอยเชลล์
ส่วนนี้นะฮะรอบๆครับ
ใช่ใช่ครับพี่ ไอตัวนี้เป็นขี้ของเขานะครับใช่ส่วนนี้ทานไม่ได้นะครับแล้วก็จะมีตัวที่เป็นไข่
อันนี้เป็นขี้ดำๆนั่นนะฮะ มาถามไม่ได้โอเค
นะครับไข่สีส้มๆอยู่ด้านในนะครับไข่หอยเชลล์
บางตัวก็มี
ใช่ครับ
บางตัวก็ไม่มี
ใช่และที่อยู่ตรงกลางเลยก็จะเป็นเนื้อหอยเชลล์
อันนี้ที่เราเห็นกันบ่อยๆ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ ส่วนที่เป็นไข่แล้วเขาต้องแยกส่วนกันไหมฮะ
อา ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะแยกส่วนกัน
โอเคครับงั้นตามนั้นเลยครับคุณบอย
นะครับ ครับผมครับก็ที่คนงานแกะนะครับกำลังแกะกันอยู่ก็จะดูเหมือนง่ายนะครับแต่หอยเชลล์เนี่ยจริงๆหลักๆแล้วเนี่ยถ้าเอามือล้างโดยตรงอย่างเงี้ยครับ
ครับเชิญนะครับเชิญนะครับ ครับโอกาส
เนื้อมันอาจจะฉีก ครับเพราะว่าค่อนข้างจะแน่น
อ๋อ ครับ
นะครับ
ดังนั้น
ใช่เราจะใช้เปลือกนะครับ
ใช้เปลือกนี่เขาต้องมีเทคนิคครับ
ในการซ้อฝาเดี๋ยว
มีเทคนิคอย่างนี้
<chuckles> ครับก็จะใช้เปลือกนะครับ
ส่วนนี้งับ
ครับ
เข้าไปอ๋อรวบเลย
ค่อยๆเสียบมาด้านข้างใช่
ก็จะ
ครับ
นุ่มนวลเรียบร้อย
ใช่ครับใช่ครับเนื้อของเขาก็จะไม่ฉีก
อ๋อ
อาครับแล้วอันนี้ก็คนงานกำลังล้าง
ไม่ต้องล้างพวก
ทำความสะอาดพวกทราย
ทรายอ๋อ
พวก โคลนที่อยู่รอบๆตัว
ครับ
นะครับ
โหเยอะมากเลยนะ วันหนึ่งมาเยอะไหม
ทำ วันหนึ่งก็ทำอยู่ประมาณ300-500 กิโล
โอ้โห
นะครับต่อวัน
ครับ
ครับ
เรียกว่าทำไปเรื่อยๆนะหนูนี่วนได้เลยทำไมต้องวนฮะวนให้มันทรายหลุด
วนใช่ครับล้างให้ทรายเขาร่วงลงไป
แล้วมันจะไม่ช้ำ
ครับ ใช่ครับไม่ช้ำครับไม่ช้ำเบามือหน่อย
น้ำเปล่าเนี่ยนะครับ
ครับน้ำเปล่าครับครับ
มาถึงตรงนี้
ก็จากล้างเสร็จแล้วนะครับเราก็ขึ้นมาบนโต๊ะนะครับเพื่อทำการ
ครับ
แยกครีบเวลาแยกครีบเนี่ยก็จะใช้มือนะครับดึงครีบออกทั้งสองฝั่งจะมีครีบทั้งสองฝั่งเลย
ครับ ตรงไหนเรียกครีบนี่แหละสนใจตรงนี้แหละฮะท่านผู้ชม
ครับ ครีบด้านรอบนอกก็จะมีครีบอยู่รอบๆนะครับก็จะใช้มือดึงนะครับ ทั้งซ้ายและขวา
อ๋อไอ้ก่อนแปลว่าต้องตะแคงส่วนที่เป็นตรงตัวเขา
ใช่ ใช่ครับเขาจะมีสองข้างครีบสองข้างใช่ครีบรอบๆนะครับก็จะแยกออกมาแล้วที่เป็นส่วนของเนื้อแล้วก็ส่วนของครีบ
สองข้างเลย อ๋อตรงนี้ฮะที่เรียกครีบ
นะฮะ ใช่ครับใช่ครับและครีบเนี่ยก็จะมีครีบนอกแล้วก็ครีบในนะครับ
อ๋อ อุ้ย อย่างนั้นเลยเหรอครับ
ใช่เขาจะมีด้านในเขาจะตรงเนี้ยจะเป็นทรายจะเป็นชิ้นที่มีทรายมาเกาะเยอะนะครับ
ครับ เราไม่ใช้
ไม่ได้ใช้ครับตรงนี้ทิ้งนะครับ
อ๋อครับ อ๋อด้านทรายเห็นเลยนะฮะเป็นถุงทรายเราก็แค่รูดออก
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับก็จะแยก
ที่เหลือคือครีบล้วนๆอ๋อครับ
ออกจากกันใช่ครับใช่ ครับ
อ๋อนี่คือครีบล้วนๆเลยนะฮะที่ทำอยู่นี่
ครับครับผมครับ
แล้วที่เหลือทำอะไรฮะ
ที่เหลือก็เดี๋ยวมาตัดแยกเนื้ออีกทีหนึ่ง
เอาไว้นี่ก่อนเนาะ
ครับ
โอ้ทำไมต้องวางบนน้ำแข็งครับ
สดครับผมให้ความสดรักษาความสดครับครับ
อ๋อเหรอฮะ หลังจากนี้เราได้ครีบแล้วทำไงต่อฮะ
ครับก็ครีบหอยเชลล์จากนั้นเราก็จะไปล้าง
ไปขายได้เลยไหม
ยังครับยัง
ยังอีกเหรอ
ครับไปผ่านกรรมวิธีอีกหน่อยหนึ่ง
อะไรฮะ
ครับเอาไปล้างคลอรีนครับ
ล้างฮะ
ครับ
ทำไมต้องล้างคลอรีนอ่ะ
ล้างคลอรีนเพื่อทำความสะอาดครับแล้วฆ่าเชื้อเขา
อ๋อ
ครับ
อ้าวแล้วนี่ต้องล้างไหม
อันนี้ไม่ต้องครับอันนี้ไม่ต้อง
ไม่ต้อง อ้าวทำไม ครับถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับสำหรับเจ้าครีบหอยเชลล์หน้าตาของมันเป็นอย่างนี้นี่เองครับและขั้นตอนที่เขาต้องแช่คลอรีนมันจะทำปฏิกิริยายังไงครับจะขาวแค่ไหนจะใหญ่ขึ้นแค่ไหนเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาดูกันครับว่าหน้าตาของเจ้าครีบหอยเชลล์จะเปลี่ยนไปกันอย่างไรครับ
ก็ต้องถึงพริกถึงขิง ก็ต้องถึงพริกถึงขิง
ครับเรื่องราวของครีบหอยเชลล์ต่อไปนี้จะได้รับการคลี่คลายครับทำยังไงต่อครับ
ครับก็เดี๋ยวเราจะมาล้างครีบหอยเชลล์นะครับผมครับก็คือธรรมดาตัวหอยเชลล์เนี่ยนะครับเขาก็
ครับ
จะมีเชื้ออยู่นะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ล้างทำความสะอาดที่เพียงพอเนี่ยนะครับ
มีเชื้อจุลินทรีย์มีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ทีนี้เนี่ย เราก็เลยจะใช้ตัวน้ำคลอรีนนะครับคลอรีนตัวนี้เป็นคลอรีนแบบอย่างเจือจางเป็นคลอรีน 10%
10%
ครับครับล้างเนี่ย
ซึ่งสามารถใส่ลงไปในน้ำได้
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย
ใช่ครับ
โอเคครับ ลงไปเลยนะฮะ
ครับ
แล้ว
ก็ใส่คลอรีนลงไป
ใส่คลอรีนอย่างที่ว่านี้นะอันนี้เขามีอัตราส่วนเฉพาะครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีก็ใส่พวกพระไม่ใช่นะเขาต้องมีอัตราส่วนที่ถูกต้องนะครับอันนี้
ครับใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
และเป็นชนิดที่ถูกต้องด้วยนะครับ ก็คือใส่น้ำดื่มรับประทานได้นะครับแบบนั้น
ใช่ครับแต่ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวพอล้างเสร็จแล้วเนี่ยธรรมดาหลังจากขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะทำการล้างน้ำอีก
มาถึงเวลาน้ำอีก
10น้ำ
10น้ำเลยเพื่อความชัวร์การันตีแน่นอน
10น้ำเลยครับ ใช่ใช่ครับ
แต่คลอรีนนี่อย่างที่แรกที่บอกครับเป็นคลอรีนประเภทที่สามารถใช้ฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ในน้ำสำหรับน้ำดื่มนะครับเป็นประเภทโดยตรงของเขานั้นไม่ต้องกังวลและอันนี้แช่ประมาณนานเท่าไหร่ฮะ
5นาทีครับประมาณ 5 นาทีใช่ครับ
5 นาทีเอาแค่5นาทีรอได้ไม่มีปัญหาจะเกิดอะไรขึ้นกับมัน5นาที ครับผ่านไป5นาทีเรียบร้อยแล้ว อาจจะเกินสักเล็กน้อยไม่เป็นไร
ครับ
ครับเรามาทำไงต่อครับ
ครับตอนนี้ก็เราก็จะล้างน้ำเปล่า
ผมตื่นเต้นนะตอนนี้ถ้าท่านมองอยู่ตอนนี้นะคือตอนนี้ มันไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะแต่เดี๋ยวล้างให้เสร็จก่อนเราค่อยมาเทียบกันดีกว่าเชิญครับเชิญครับ
ครับครับ
เดี๋ยวมาเทียบกันทีหลังนะฮะตอนนี้เอาใส่ก่อนเลย
ครับก็เดี๋ยวผมเอาอย่างละหน่อยหนึ่งแล้วกันเนาะ
ได้ครับได้ครับ
ครับครับไม่ต้องเยอะนะครับ
มันต้องเยอะนะครับนั่นแหละ ตอนนี้ที่เห็นเนี่ยคือมันสีมันใสขึ้นท่านผู้ชมครับมันเกิดความใสขึ้นแล้วมันดูมันแบบมันขยายออกหรือมันเหมือนมันมีเนื้อมันมีมันดูแล้วมันไม่เหมือนเดิมนะเอางี้ เรียบร้อยเอาให้เสด็จน้ำแล้วเทียบกันไหมครับลองเทียบกันไหม
ครับ ได้เดี๋ยวผมลอง
อันนี้แค่น้ำแรกที่คุณบอยบอกไว้คือต้องล้างอย่างน้อย โดยประมาณ
ครับ
กี่น้ำฮะ
10ครับเดี๋ยวเราจะล้าง10น้ำครับ
10 น้ำ ไอ้ขออนุญาตเทียบน้ำแรกก่อนสี คนละเรื่อง มันออกมาคนละเรื่องเลย
ครับ
คนละไซส์คนละแบบเลยครับหน้าตามันไม่ใช่เลยอะ ความรู้สึกผมนะขออนุญาตนะฮะ มันเหมือนกับว่ามันขยายขึ้นท่านผู้ชม คือ แล้วมันก็ แผ่ขึ้น เหมือนกับว่าขนาดมันเปลี่ยนไป
ครับ
สีก็เปลี่ยนไปนะครับดูลักษณะของเนื้อที่จับนี่ก็ มันเปลี่ยนไปหมดเลยครับไม่น่าเชื่อ มันแปลงร่างได้ <laughs> น่าสนใจมันเพิ่งมาในท้องตลาดได้สักกี่ปีฮะ
ก็ประมาณ2ปีได้ครับ
2 ปีเราไปอยู่ไหนเนี่ยผมเชื่อว่าบางท่านเคยชิมนะครับบางท่านเคยกินแต่ผมนะหนึ่งนะครับที่ไม่เคยเห็นแบบนี้แหละ
ครับ
วิธีการที่มันเปลี่ยนแปลงมาวิธีการที่เขาเรียกว่าครีบหอยเชลล์ ฮู ฮูมันเป็นครีบจริงๆด้วย มันเหมือนชายกระโปรงนะท่านผู้ชม <laughs> ขอบสวยๆนะซึ่งอันนี้แน่นอนแหละอันนี้ไม่ใช่
ใช่
อันนี้ดั้งเดิมเลยที่เห็นเลยนะฮะ
แบบที่ยังไม่ได้มี
ยัง
ยังไม่ได้ล้างคลอรีนก็ยังมีเชื้ออยู่
มีเชื้ออยู่
ครับ
ก็แปลว่าอันนี้สะอาดแน่ๆ
ใช่ครับสะอาด
อันนี้ให้ดูก่อนนะครับเปรียบเทียบอันนี้ขออนุญาตเอากลับนะเปรียบเทียบกันเรียบร้อยแล้วครับแปลว่าที่เหลืออยู่อันนี้เราต้องล้างอีกประมาณ10น้ำ
ใช่ครับใช่ครับ
เพื่อความชัวร์คือล้างคลอรีนออกให้หมด
ครับ
ครับคราวนี้จะเหลือแต่ความเป็น ครีบหอยเชลล์จริงๆ
ครับ
ที่ประเด็นที่สำคัญคือตอนนี้เดี๋ยวเราจะล้าง10น้ำคือผมอยากจะรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงเอาแบบไม่ต้องจิ้มเอาแบบจุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บกินได้เลยอยากรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงได้ไหม
ได้ครับได้ครับได้ครับงั้นเชิญครับ
ได้นะครับโอเคครับมา พี่บอยครับกี่น้ำแล้วอันนี้
10น้ำเรียบร้อยครับ
น้ำที่10เรียบร้อยแล้วครับดังนั้นนี่เราตั้งเตาไว้เลยครับผู้ชมครับยกมาเลยนะฮะนี่ยืมหม้อชาวบ้านเขามาครับนี่แหละ
ครับ
<laughs> เอาโอเคนี่น้ำเดือดไหมเดือดแล้วใส่ได้เลยไหม
ครับ
เนื่องจากผมไม่มีตะเกียบนะฮะขออนุญาตทำแบบนี้ คือมันต้องเร็วครับผู้ชมครับ เนาะใช่ไหมไปแล้วครับแวบขึ้นเลยครับท่านผู้ชมครับ
อีกหน่อยครับ
อีกหน่อยนะฮะ แวบ โอ้ แวบ โอเคฮะ น่าได้เนาะ
ครับ
แหมถ้ามีตะเกียบไว้จะ หม้อไฟนะท่านผู้ชมครับอันนี้แบบไม่ต้องมีน้ำจิ้มนะขออนุญาตนะครับมันอาจจะ นิดๆหน่อยๆชิมเลยนะชิมเลยนะ มันมีความ มัน คือรสชาติหอยเชลล์เป็นยังไงไอ้นี่ก็แบบนั้นแหละ
ครับ
ตอนนี้มันมีขายที่ไหนบ้างคุณ
ก็ตอนนี้อยู่หลักๆอยู่ที่แมคโครครับ
อ๋อแมคโครหรือเรางี้เราขึ้นเบอร์ให้เลยดีกว่านะ
ได้ครับ
ครับเบอร์ชัดๆเลยนะฮะอันนี้โทรไปนี่ครับเรื่องราวของ
ที่หอยเชลล์
เส้นเล็กๆเป็นครีบเป็นริ้วพริ้วสวยงามซึ่งผมเชื่อว่าเขามา2 ปีผมเองไม่เคยเห็นผมเชื่อว่าหลายท่านก็คงไม่เคยเห็นแต่ว่าบางท่านเชื่อว่าเคยรับประทานแล้วและอาจจะชอบอยู่ก็ต้องบอกว่าขอโทษทีผมเชยไปหน่อยแต่ไม่ช้านะครับอย่างน้อยวันนี้เราได้เห็นอีกหนึ่งวัตถุดิบแน่นอน
ครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้าผมขอแบ่งกลับไป
ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
นะครับเป็น ครีบหอยเชลล์ช่วงหน้ากับถึงพริกถึงขิงจะทำอะไรกันตรงนี้ขอบคุณคุณบอยมาก
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็ต้องถึงพริกถึงขิง ก็ต้องถึงพริกถึงขิง
สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ใหม่หอมอร่อยยิ่งขึ้น น้ำมันพืชโอลีนโอลีนอยากเห็นคนไทยมีจิตใจที่แข็งแกร่งมีร่างกายที่แข็งแรงเลือกอร่อยเลือกโอลีน วุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อยเต็มคุณภาพชุดครัวกันน้ำสแตนเลส GO ครับขอบคุณมากครับ คุณบอยนะครับเจ้าของล้งหอยเชลล์ที่สมุทรสงครามนะครับเรื่องราวของเราในวันนี้น่าสนใจมากครับคุณบอยทำให้เราดูด้วยนะครับขอบคุณมากจริงๆล้งคุณบอยนั้นเราได้เห็นแล้วครับเรื่องราวของครีบหอยเชลล์ขอบคุณคุณพึ่งด้วยเช่นกันครับคุณพึ่ง ขอบคุณมากครับคุณพึ่งเป็นเจ้าของ SP Farm นะครับซึ่งเป็นอุตสาหกรรมครอบครัวแปรรูปครีบหอยเชลล์แล้วเราได้มาแล้วในวันนี้อย่างเยอะอย่างแยะต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับเมนูของเราวันนี้ลาบครีบหอยเชลล์วุ้นเส้นกรอบมาสิ่งที่ผมจะทำอย่างแรกเราทำวุ้นเส้นให้กรอบกันก่อนดีไหมแน่นอนครับเราใช้วุ้นเส้นตราหง จุบนะโอเคครับวุ้นเส้นตราหงตัดแล้ว ไม่ต้องแช่ครับเราตั้งน้ำมันกันเลยแน่นอนเมื่อขึ้นชื่อว่าจะทอดเราก็ต้องเหลืองผัดขาวทอดโอ้โห โอเวอรีนครับใช้ฝาขาวเนื่องจากเราอยากให้มันฟู เราก็จะใช้น้ำมันเยอะหน่อย ระหว่างนี้ขออนุญาตหลบนี่ไปก่อนนะฮะมีน้ำแข็งอยู่ในนี้แน่นอนเราใช้แต่เดี๋ยวจะบอกว่าใช้อะไรระหว่างนี้ครับไม่มีอะไรมากครับผมไม่แช่นะครับเพราะผมตัดไปเฉยๆกรีดออกมาแน่นอนครับวุ้นเส้นตาหง โชะ ผมจะบอกว่ามัน ไม่ต้องใช้หมดก็ได้ครับผมกะว่าจะใช้สัก ครึ่งครึ่งนะเอาประมาณนี้พอแล้ว น้ำมันเริ่มร้อนอีกนิดนึงอีกนิดนึง อันนี้ต้องร้อนจัดครับเพราะว่าเราใช้ความเร็วครับความร้อนจัดจะให้มันฟุ่ม ให้มันสามารถฟูขึ้นมาได้ ครับตอนนี้เรามีมะนาวครับผมนวดมะนาวไว้หน่อยนึงเพราะเดี๋ยวเราต้องใช้มะนาวแน่นอน เราทำลาบลาบก็ต้องมีรสชาติของความเปรี้ยวความเค็มความหอมของข้าวคั่วด้วยพริกด้วยนะหลักๆที่เหลือก็คือผักชีลาบมาก ถ้าไม่มีผักชีลาบก็คงไม่ใช่ลาบ ดังนั้นเราใช้ผักชีลาบผมหั่นไว้ก่อนก็ได้ครับ สบายๆครับหั่นเตรียมไว้เฉยๆแล้วเพราะว่าระหว่างรอน้ำมันร้อนนะครับ แล้วเราก็มีหอมแดงแล้วก็ซอยรอไว้ก็ได้ครับถึงเวลาจริงๆเราก็ได้สบายๆคลุกๆๆๆๆเลยท่านจะหั่นยังไงก็ได้ครับสำหรับหอมแดงท่านอยากจะหั่นแบบนี้ให้มันแว่นสวยๆก็ตามใจท่านนะครับท่านจะหั่นอย่างนี้ก็ได้ ไม่ผิดกติกาโอเค แล้วก็มีมะนาวอ่ะเราคั้นเราผ่าอย่างนี้เลยก็ได้ครับท่านผู้ชมครับ อ๋อสิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้นั่นคือท่านจะสังเกตว่าวันนี้เครื่องลาบของเราอาจจะไม่เหมือนบางท่านที่เคยเห็นนะครับ นั่นก็คือเรามีหนึ่งเรามีพริกป่นแน่ๆพริกแห้งหอมๆคั่วเองก็ได้นะครับแล้วก็มาป่นเอาตอนนี้เรามีข้าวคั่วหอมๆท่านสามารถเอามาคั่วเองนะครับโดยใส่ใบมะกรูดเพิ่มเติมได้หรือจะเป็นกลิ่นอื่นๆที่ท่านพอใจนะครับเป็นลูกเล่นของท่านเองที่ท่านเห็นตรงหน้าผมมีอันหนึ่งครับนั่นคือกระเทียมดองแน่นอนมั้งครับ เราจะมาลองดูกันว่ามันจะให้รสชาติแบบไหนสังเกตนะครับว่ามันมีควันขึ้นนิดๆนั่นแปลว่า มันร้อนจัดท่านก็ดูว่าเนี่ยครับถ้าสังเกตดู ความดำของกระทะท่านจะเห็นว่ามีเงาควันขึ้นมาแผ่วๆนั่นแหละครับมันแปลว่าใช้ได้แล้วครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมทอดทีละนิดดีกว่าทอดเยอะๆเพราะถ้าท่านทอดเยอะๆแล้วเนี่ยมันจะไม่ทั่วครับเรื่องของเรื่อง มันจะฟูไม่เท่ากัน อ้าวละอย่างเงี้ยสำหรับกระทะผมเคลียร์ให้เรียบร้อยเพราะเดี๋ยวเราจะลวกผมจะลวกอะไรครับแน่นอนครับผมจะลวกครีบหอยเชลล์ที่เราได้มาลวกเพื่อเป็นการให้มันสุกครับน้ำเดือดแล้วครับแน่นอนครับผมก็จะลวกแล้วนะครับโดยการนี่เพิ่มรสชาติเข้าหน่อยนี่ เกลือเล็กน้อย เราได้ลวกเข้าไปแน่นอนสุกด้วยมีรสชาตินิดหน่อยติดตัวไปด้วยจำได้ใช่ไหมครับเวลาเราชิมที่นู่นเราลวกแล้วตรงที่ลงของคุณบอยผมชิมแล้วมันรสชาติมันไม่ค่อยมีรสชาติอยากกระเตือนขึ้นมานิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับอ้าวใช้เยอะมากแค่ไหนสำหรับครีบ หอยเชลล์ เอามือแล้วกันนะท่านผู้ชมขออนุญาตผมล้างมือแล้วจริงๆครับ สักขยุ่มมือหนึ่งแล้วกันเนาะน่าจะได้จานหนึ่งพอดีของเราฟับหนึ่งสอง นั่นแหละ แล้วเราก็ปล่อยเขาเดือดไปครับเดือดเดือด เราลวกนะครับลวกไม่ได้ต้มหน้าผมมีตรงนี้ครับที่เราบอกแต่แรกว่า ทำไมเราถึงต้องใส่น้ำแข็งเราจะหยุดเขาสุกนิดนึงก็ท่านเอง ตักอย่างนี้เลย ผมก็ใส่น้ำเย็นลงไปครับ ไปลอยใสสวยอยู่ในน้ำเย็นเลยนะครับสวยจริงๆใสเลยในนี้นะครับท่านจะเห็นว่าเขาอยู่ในนี้น้ำตรงนี้เย็นนะครับ นี่เป็นการหยุดสุกนะครับให้เขาอยู่ประมาณนี้พอดีพอดีระหว่างรอเขาเย็นตัวโอเคเรามาทำนี่ดีกว่าส่วนที่เป็น น้ำลาบ อันนี้ผมใช้มะนาวแล้วก็ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งแน่ตราเด็กสมบูรณ์นี่โป๊ะโอเคครับ เหมือนเดิมครับเวลาทำในรายการเราผมแนะนำอย่างนี้ว่าขอให้ท่านทำจากเท่ากันก่อนท่านชอบอะไรท่านค่อยเติมอย่างเช่นมะนาวเปรี้ยวเท่านี้ เค็มก็เท่านี้เอาเป็นหลักนี้ไว้ก่อนหวานนิดๆพอแล้วท่านชอบเปรี้ยวมากท่านก็เติมเปรี้ยวมากกว่าเดิมอย่างสมมติว่าผมมี ซีอิ๊วขาวผมใส่ซีอิ๊วขาวไปก่อน สมมติว่าผมใส่สักช้อนหนึ่ง2ช้อน3ช้อน โดยประมาณผมใส่มะนาวตามไปประมาณเดียวกันเลย1 2 3ท่านลองชิมดูว่าท่านชอบรสชาตินี้ไหม ถ้าท่านชอบเปรี้ยวประมาณนี้ โอเคถ้าท่านชอบเปรี้ยวมากกว่านี้ใส่เปรี้ยวมากกว่านี้ มันก็จะเปรี้ยวนำแล้วแค่นั้นเองครับหลักง่ายๆ ใส่น้ำตาล ประเด็นคือถ้าท่านไม่มีอันนี้ต่างหากถึงจะใส่น้ำตาลได้อันนี้ต้องลองนิดนึงเนื่องจากเรามีนี่ครับสุดยอดของเราตรงนี้ เป็นสิ่งใหม่ที่ผมอยากจะบอกว่าต้องลองกันหน่อยนั่นคือกระเทียมดอง มากับน้ำเลยเนื้อกระเทียมดองด้วยน้ำกระเทียมดองด้วย อยากรู้ใส่ลงไปเลยท่านจะได้รู้ว่ามันมีความหวาน ถ้าท่านชิมด้วย ชิมก่อนสักนิดนึง ท่านจะรู้ว่ามันมีหวานอยู่แล้วมันมีความหอมอยู่แล้วไปแล้วครับ เห็นไหมผมเอาเท่าๆกันเลย โอ้ผมชอบมากเลย ผมใส่เนื้อลงไปด้วย อันนี้เนื้อต้องใส่อยู่แล้ว นี่คือสิ่งที่เราเตรียมตัวจะคลุก เพื่อลาบ ของเรา ผมเอาเจ้านี่ขึ้นมาใส่ลงไปในนี้ดีไหมเราได้ลาบในนี้เลย ก่อนอื่นสะเด็ดน้ำมันผมใช้อย่างนี้เอา โอเค ลงไปแล้ว ที่เหลือการลาบคือนำซุปทุกสิ่งทุกอย่างครับ ลงไปคลุกจบแล้ว เอาละส่งไปเลยอันนี้ท่านก็กะเอาครับดูจากจำนวนแล้วผมก็กะเอาเหมือนท่าน ปรุงรสธรรมดากับอาหารของท่านนะครับท่านจะใส่ตรงนี้สักกี่ช้อนสมมติใส่ตรงนี้1 2 3 4 5 6ก็ดูว่ามันทั่วกันแล้วครับราดลงไปเลย ผมรู้สึกว่าเปรี้ยวเค็มหวานที่ผมชิมไว้เมื่อกี้มันโอเคแล้วผมชอบแล้วคราวนี้ประเด็นคือเมื่อมันอยู่ในเครื่องแล้ว ต้องอย่าลืมว่าเนี่ยมันลวกน้ำมามันมีน้ำมันอาจจะจืดขึ้นก็ได้ท่านสามารถปรุงรสเพิ่มได้ครับ หอมแดงไปแล้ว คลุกไปผักชีลาบครับ ชูนี่นะครับตัวให้ความหอมตามด้วยพริกป่น และแน่นอนครับขาดไม่ได้ข้าวคั่ว เนื่องจากเราต้องกินกับวุ้นเส้นกรอบๆถูกไหมมันคือลาบครีบหอยเชลล์ต้องกินกับวุ้นเส้นกรอบๆเพราะฉะนั้นกรุณาปรุงรสให้จัดสักนิดนึงครับ คำว่าจัดหมายความว่าอาจจะมีความเปรี้ยวเพิ่มขึ้นความเค็มเพิ่มขึ้นความหวานหอมเพิ่มขึ้น ก็คือจัดกับปกติอันนี้ที่เราทอดไว้ โอ้ยอย่างนี้เลยท่านผู้ชมเอาข้างบนนะหนึ่งสอง ฮึบ ชุ่ม ผมไม่แหวกนะครับผมวางทับได้เลยครับท่านผู้ชมครับมันมีเยอะครับไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวมันจะยุบตรงที่เราวางทับไปเอง ช่ามีผักแต่งนิดหน่อย มาเป็นลูกคู่กัน เมนูลาบครีบหอยเชลล์ วุ้นเส้นกรอบพร้อมเสิร์ฟครับฟัม อ่ะ ขอให้อร่อยแบ่งกันละ เชิญครับ ครับมานั่งชิมกันหน่อยไหมอ๋อยืนชิมขออนุญาตครับนี่ ฟาบเลยมากับวุ้นเส้นตราหงส์กับกรอบฟูๆ นี่ครับขออนุญาตคำโตๆ หอมหอมข้าวคั่วด้วย กรุบกรอบ รสชาติเยี่ยม อร่อยครับมื้อนี้ต้องบอกว่าที่พิเศษก็คือว่านอกจากตัวเนื้อของครีบหอยเชลล์แล้วเนี่ยวุ้นเส้นที่กรอบๆช่วยรสสัมผัสได้อย่างแนบเนียนรวมถึง ตัวกระเทียมดองอันนี้ยิ่งเจ๋งหนักเข้าไปครับกระเทียมดองมันสามารถอยู่อย่างนี้ได้อย่างแนบเนียนมากท่านก็บีบมะนาวเพิ่มไปหน่อยหนึ่ง มันจะดึงทุกอย่างขึ้นมาแบบ แปลกใหม่ ต้องลองอีกคำหนึ่ง พริกแห้งเล็กน้อย หอมอร่อย อ้าวถึงตรงนี้จะบอกว่า ต้องทดลองครับเป็นวัตถุดิบใหม่สำหรับเรื่องของครีบหอยเชลล์แน่นอน บางท่านไม่รู้จักแน่นอนผมก็เพิ่งรู้จักบางท่านอาจจะรู้จักดีแล้ว ก็ดีครับแต่ถ้าท่านไม่รู้จักเหมือนอย่างผมเพิ่งรู้จักเนี่ยรู้จักกันซะเจอที่ไหนจะได้นำมาทดลองทำเมนูใหม่ๆกันออกมาส่งเสริมวัตถุดิบให้มันมีค่ามากขึ้นไปครับเพราะนี่คืออีกหนึ่งวัตถุดิบไทยที่เราสามารถหาได้ในประเทศเราเอง ครีบหอยเชลล์อ้าวครับท่านผู้ชมครับ จนกว่าจะพบกันใหม่สัปดาห์หน้า พฤหัส 4:30 นทางช่อง 5 แห่งนี้ อย่าลืมนะครับ น้อมรับทุกคำแนะนำทุกคำติชม ต้องบอกว่าได้หมดเลยครับขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับแรงใจแรงเชียร์แล้วก็ทุกคำแนะนำที่ส่งมาถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยไม่ได้ตั้งใจจะเจตนาทำให้เกิดความผิดพลาดทุกคนตั้งใจอยากให้ดีครับ ถามมาตอบไปถ้าตอบช้าไปก็ขออภัยอ้าวครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับผมตั๊กณภัสกรสัปดาห์นี้ถึงพริกถึงขิงขออนุญาตลาไปก่อน แซ่บมากครับ ลาบ โอ้ยแซ่บครับลาบครีบหอยเชลล์วุ้นเส้นกรอบอย่าลืมนะครับอ้าววันนี้ขออนุญาตลาครับสวัสดีครับ อร่อย